จากที่อ้อยหมดนะฮะ เพื่อนพ้องน้องพี่ก็จะช่วยกันเต้นเด้อโอ้โห ดูน้องดาวสิ อ้อยหมดแล้วนะครับผม เออ เสียหน้าไหม เสียชื่อไม่ว่านะฮะเสียหน้าบ่ได้ครับว่ะ โอ้โห แน่อันแน่ ดูเอานะครับดูเอาอ้อยเราหมดแล้วอ้อยเราหมดแล้ว
คุณนงนุชสองร้อยคะแนน
น้องดาวสู้ไม่ถอยครับน้องดาวสู้ไม่ถอยเลย
พี่เบิร์ดสามร้อยคะแนน
มาร่วมบุญใหญ่ด้วยกันนะครับ
พี่ยังนี่ พี่ โอ้ยข่อยอ่านบออกพี่หยังอ่านไล่ให้แน่ สองคนน่ะ ข่อยอ่านบออก ฮะ พจน์ทลพรสองร้อย แล้วพี่ พี่ออนศรีสามร้อย จากคุณพี่ออนลวีให้เจ๊หมุนสามร้อยคะแนนค่ะ
โอ้ย ได้รางวัลด้วยนะ
จากคุณจำนงห้าร้อยคะแนนค่ะ พี่วาไลพรสองร้อยค่ะ พี่น้องสองร้อยค่ะ พี่จันสองร้อยค่ะ
นี่คือรายการ แม่แม่ เอฟ ซี นะฮะที่เข้ามาร่วมบุญด้วยนะฮะ
โอ้แม่พลอยลำสวยจังเลย
น้องดาวนะ น้องดาวสู้ไม่ถอยน้องดาวเต้นไม่หยุดเลย
โอ้ดาวกับมวลคือกันค่ะดาวอิ่มบุญค่ะ
อยาก อยากให้ดูทุกมุมนะฮะ
น้องดาวน่ารักมากเลยลูกประสันอิ่มบุญค่ะอิ่มบุญ คุณพี่สุภารัตน์ห้าร้อยคะแนนค่ะ ทำบุญค่ะ โอ้ทำบุญกับน้องช้างที่เต้นด้วยหนึ่งพันคะแนนค่ะจากคุณพี่อรดี
โอ้โห
อรวี เต้นหน่อยเต้นหน่อยครับเต้นหน่อยโยกหน่อยครับอิ่มบุญครับวันนี้อิ่มบุญครับ เอ็มหนุ่มเต้นสวยกัน พี่ดิวร่วมทำบุญห้าร้อยคะแนนค่ะพี่ดิว คุณอ่ะคุณดาวไปเต้นน้ำพอคุณคุณอ่ะ
ส่วน
เขาเขาเขาทำบุญค่ะพี่ลีทำบุญกฐินซื้อที่ดินถวายวัดอ่าบ้านผู้ใหญ่เหมาค่ะ นี่ค่ะต้นกฐินพี่ลีมีต้นกฐินค่ะ ทำบุญกฐินค่ะบ้านผู้ใหญ่เหมาค่ะพี่ลี
กาแฟ
ตุ่มนี่มีแต่สั่งงามงามพนะแม่นค่ะแม่นพี่น้อง ปวดปวดลูกไส้เอฟซีพยานเราเด้อ ขอบคุณค่ะคุณพี่อรวี
มาเยอะมากนะครับช้างมาเยอะมาก
พี่นิวร่วมทำบุญสองร้อยคะแนนค่ะ พี่ลีร่วมทำบุญหนึ่งพันคะแนนค่ะ
โอ้โห
อันใดก็ค่ะ โอ้สั่น โมเมนต์สั่นตกมันเป็นบอ
ดาวเต้นสวยมาก
จากพี่เมย์สองร้อยคะแนนค่ะ
เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เป็นไรดิ เป็นไรดิ เฮ้ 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 เอ้ย ไม่โยกแล้ว ไม่โยกแล้ว
พี่ละไมทำบุญสามร้อยคะแนนค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ปากกระแยก <laughs> ฟอดฟอด เอ้ยเอ้ยเอ้ยปากกระแยกแล้ว
ป้าใจสองร้อยคะแนน
ลิซ่าไปไหนแล้วลิซ่าอยู่นู่นนะลิซ่า
โอ้น้องดาวแม่ที่ว่าสู่เขาง่าเฮายังน้อย อ่าเป็นงานบุญกฐินค่ะซื้อที่ดินถวายวัดอ่าบ้านคุณตาเหมาค่ะ พี่เอหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
ไม่ไหวเต้นไม่เป็น
จากคุณพี่ธนพัฒน์หนึ่งร้อยคะแนนค่ะ น้องที่ทำงานพี่ลีทำบุญด้วยสองร้อยคะแนนค่ะ
พี่แซมสเต็ปขามันมาพอดีว่าพ่วงพี่ขวัญนะคะพ่วงพี่ขวัญก็เลยไม่ถนัดนะคะวันนี้พี่แซม ติดพี่ขวัญ
พี่หยังเนี่ยอ้นอุ้ย
เต้นไม่ออก
พี่หยังอ่ะหนึ่งร้อยคะแนนน่ะนะ พี่อะไร พี่หยังอ่ะ สุภัสสร
เจ๊เต้ยไปไหนแล้วเจ๊เต้ยติดภารกิจอะไรไม่รู้นะคะ
บุตร บุตรพัฒสอนหนึ่ง